Need to push me. You show the lights that stop me, turn to stone. You shine me when I'm alone, and so I tell.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราอยู่กันในยามค่ำคืนอีกแล้วนะฮะ เราจะมารีวิวรถ Hyundai H1 นะครับ คันนี้ติดเป็นกล่อง MirrorLink ARES F2S นะครับ แล้วก็กล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D เราลองมาดูที่ลูกเล่นของตัวนี้นะฮะ ถ้าทุกท่านสังเกตคืออันนี้จะเป็นจอ Front Pioneer นะครับ ท่านสามารถเพิ่มฟังก์ชันกล่อง MirrorLink ARES แบบนี้ได้นะครับ วิธีการต่อง่ายๆครับ เพียงแค่เรากดต่อ Wi-Fi ระหว่างกล่อง ARES และมือถือของเรานะฮะ แล้วกดเข้าไปที่นี่ครับ นี่สไลด์ไฟฉายตรงนี้ขึ้นมานะฮะ กดเข้าไปที่สกรีน MirrorLink ของหน้าจอนะครับ แล้วกดต่อตรงนี้ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถสะท้อนหน้าจอมือถือของเราเข้าไปที่จอ Pioneer ของท่านได้แล้วนะฮะ อันนี้นะครับ Kenwood ก็ต่อได้นะครับ สามารถต่อได้หมดเลยสำหรับกล่อง MirrorLink ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันตรงนี้นะครับ หรือจอรถยนต์เดิมของท่านก็สามารถติดกล่องตัวนี้ได้นะและนี่นะครับนี่เราลองมาดูนะครับแต่อิงลองเปิด YouTube ดูแล้วกัน สักหนึ่งคลิปนะครับอ่ะลองเปิดดูสักเพลงนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่เปิดจาก YouTube นะฮะภาพนะครับค่อนข้างคมชัดนะฮะนี่นะครับ หรือเราจะเปิดเป็น Map นะครับ Google Map ก็ได้นำทางนะครับสำหรับลูกค้านี่เราต้องไปล็อกจอเป็นแนวนอนก่อนนี่แบบนี้นะฮะที่ต้องการจะเอา Google Map ขึ้นจอเดิมของท่านก็สามารถทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจบการรีวิวของกล่อง MirrorLink แล้วเรามาดูกันที่กล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D คันนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือจะมีกล้อง 4 มุมนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะฮะนี่นะครับถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ภาพตัดมาที่กล้องมุมซ้ายนะฮะและสามารถเลือกวิวดูได้ด้วยนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นมุมมองออกจากนอกรถนะครับ นี่เป็นกลางคืนนะฮะภาพคมชัดระดับ HD นะฮะแล้วกดมาอีกทีนึงก็เลือกมุมได้หลายมุมแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือนี่ฮะภาพมุมขวาครับผม แบบนี้ หรือแม้แต่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับอิงเข้าให้ดู ป้าบนี่นะฮะก็สามารถปรับได้เป็นมุมเสมือนจริงและมุม 3D อันนี้ก็เป็นมุม Bird's Eye View ถ้าสังเกตตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ Record อยู่ ถูกต้องแล้วครับ กล้องรอบคันแบบ 3D นะสามารถบันทึกได้ถึง 4 ทิศทางกันเลยทีเดียว นี่เดี๋ยวอีกเนี้ยกดให้ดูนะครับว่ามันบันทึกยังไง เราจะมีรีโมทให้ท่านนะฮะสามารถกดดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็กดไปนะฮะก็จะขึ้นเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆ ขณะที่บันทึกอยู่นะครับ แบบนี้นะฮะเราสามารถกดดูได้ทั้ง 4 มุมเลย เช่นเนี่ย อันนี้ 2 นาทีของคลิปกล้องทั้ง 4 ตัว อิงอยากดูแค่มุมหน้า เหตุการณ์ณขณะนั้นนะฮะมีใครทำอะไรอยู่บ้าง อันนี้มุมหน้านะครับ มุมขวา นี่ฮะมุมขวา มุมหลังนะครับ สามารถเลือกดูได้หมดเลย นี่นะฮะจากภาพทั้ง4กล้องนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้ นี่นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวกล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D นะครับอันนี้เปิดโชว์อีกสัก2ที แบบนี้นะฮะแล้วก็กดเลือกวิวนะครับสวยงามเลยทีเดียวหญิงชอบมุมนี้มากครับ เปรียบเสมือนเราไปยืนอยู่บนรถนะฮะและดูลงมานะครับสวยงามมากโอเค หญิงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาฝากร้านกันต่อหากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Auto Lift Tech Fan Page นะฮะหรือว่าจะติดต่อที่ Line แอดนะฮะ Auto Lift Tech หรือว่าจะ ติดต่อโทรมาที่อิงคุณต้นคุณตั้มก็ได้นะฮะยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ
Stop me, turn to stone. You shine
Yes.
when I'm alone. And so I tell myself
Turn them up brighter, baby.